ได้ไง นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้ผลกระทบที่เกิดจากการล่าสัตว์เนี่ยนะครับมันมันมันไม่ได้ครับเนี่ยจุดสีขาวคือจุดชุมชนทั้งหมดเลยครับ มันนั้นมันมีคนอยู่งั้นการฟื้นฟูประชากรสัตว์ป่าเนี่ยในพื้นที่ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลกถ้าเกิด เรามีพื้นที่อยู่แค่นี้นะฮะสัตว์ป่ามันก็จำกัดทีนี้การรักษาป่าตะวันตกเนี่ยนะครับตอนนี้รักษาแม่วงได้คลองลานได้มันก็ สามารถที่จะฟื้นฟูเสือได้ นะครับ คราวนี้ที่สำคัญก็คือสร้างมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำหรือเปล่าเพราะว่า เนี่ยฮะจุดที่สร้างมันอยู่ตรงนี้ครับจุดที่สร้างมันอยู่ตรงนี้ นะครับมันเป็นเขตเขาเรียกเขตเงาฝนนะฮะคือแถวเนี้ยนะครับ จากการที่นักวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานเขาดูเนี่ยเขาพบว่าอันนี้คือปริมาณน้ำฝนนี่คือการระเหยการระเหยมันสูงกว่า เกือบตลอดแต่ว่าการทดลองน้ำในฐานนะครับการระเหยมันสูงมากนี่คือช่วงเวลาที่มันเติมน้ำลงสู่ป่าจริงมันได้แค่สามเดือนนะครับแล้วก็ในอดีตนะครับเขื่อนเนี่ยจะสร้างอยู่ตรงนี้ในอดีตตรงนี้ป่าหมดละแต่ในอดีตเมื่อห้าสิบปีแล้วนี่เป็นป่านี่เป็นป่าดิบซึ่งเกิดจากฝนตกชุกชุกชุกกว่านะอันนี้ในอดีตแต่เดิมสมัยป่าอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นป่าผลัดใบ นะครับเขาก็สันนิษฐานว่าฝนเนี่ยมันกระโดดข้ามเขาลูกนี้นะฮะเขาแถบอุ้มผางเนี่ยแล้วก็มาตกแถวนี้คือแถวเขาชนกันมันเป็นป่าดิบตรงนี้มันเป็นป่าดิบแล้วแล้วสถานีวัดน้ำฝนที่เขาจะมาสร้างเขื่อนเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลมาจากบริเวณนี้เพราะตรงนี้มันไม่มีสถานีวัดน้ำฝน แล้ว อ่างเก็บน้ำที่สร้างอยู่ในบริเวณนี้ครับอันนี้มีเขาจะทำแม่วงข้างล่างนะฮะตรงนี้ก็มีทับเสลา ทั้งหมดไม่มีน้ำครับสร้างแล้วก็ผิดคาดกันหมดนะฮะ นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากกรมอุทยานเขาบอกนี่คือปริมาณน้ำท่าที่ไหลอันนี้คือกราฟน้ำฝนปรากฏว่ามันน้ำมันสม่ำเสมอมากแต่ถ้าของกรมชลเนี่ยเขาคิดว่าในเดือนตุลาคมมันจะมีน้ำสูง นะครับเพราะเขาวัดน้ำที่สถานีมันไกลออกไป นะครับดังนั้นเขาคิดว่าน้ำมันจะสูงแล้วก็น้ำตัวตุลาคมเนี่ยมันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวเติมให้เขื่อน ดังนั้นถ้ายิ่งไม่มีน้ำเนี่ยนะครับผมว่ามันยิ่งไม่คุ้มเข้าไปใหญ่ นะฮะ มันจะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมว่ามันมีข้อมูลผิดเยอะมากยกตัวอย่างเช่น
อืม
เวลาน้ำมันท่วมเนี่ยก็ต้องลากตามเส้นเขาเรียกเส้นใช้ความสูงฮะเส้นคอนทัวร์
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ย แผนที่ของเขาเนี่ยวันปฐมนิเทศโครงการเนี่ย มันเหลือจริงๆมันมีพื้นที่สิบเจ็ดตารางกิโลเมตรในโครงการเขาก็ลากไปตาม contour ตามระดับความสูงสองร้อยสี่ถึงสองร้อยเจ็ดเมตรเนี่ยปรากฏว่ามันมีพื้นที่เหลือไม่ถึงสิบตารางกิโลเมตรอ่ะ เพราะผมเข้าใจว่าเขาทำแผนที่ผิดมาตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว แล้วมันก็คงไว้อย่างเงี้ยฮะแต่พอวันวันปัจฉิมนิเทศโครงการเขายังคงเป็นสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรอยู่ นี่ถ้ามันผิดอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าน้ำมันไม่มีเพราะอ่างมันเล็กกว่าสเปคที่เขาจะสร้างมันเยอะ นะครับเนี่ยเขาก็เอานี่มาให้ผมดูเขาบอกไป ground survey แล้วมันได้ซึ่งเราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเราไม่เคยเจอแผนที่ภูมิประเทศผิดซึ่งพอเราลากแผนที่ภูมิประเทศดูเนี่ยนะครับมันก็ได้ไม่ถึงสิบตารางกิโลเมตรอ่ะแต่ในโครงการไม่ได้ตั้งสิบเจ็ดตารางกิโลเมตร นี่ผมไม่ได้ลากเองนะนี่คนลากชื่อปริญญานุตาไลนะศาสตราจารย์ดอกเตอรปริญญาลากก็ลากตรงกับผมแกเป็นกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นนักธรณีวิทยาผมไม่พลาด นะครับแล้วตัวนี้ฮะแต่เดิมเนี่ย เขาจะทำเขื่อนที่ที่ส่วนนี้ เขาเรียกเขาชนกันอันนี้เรียกเขาศพกบอันนี้อยู่ในอุทยานแม่วงอันนี้อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน แล้วก็แต่เดิมไม่มีคนนะครับเมื่อตอนเขาจะสร้างตอนแรกสามสิบปีที่แล้วก็มีนักการเมือง อยู่ตระกูลหนึ่งนะฮะอยู่ที่นครสวรรค์แกเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะฮะ
มีคนหนึ่ง
นะฮะแล้วแกก็เป็นไป เป็นเจ้าพ่อสัมปทานตัดไม้ที่นี่แล้วแกก็มีที่ไว้แล้วตอนที่เขาจะสร้างตัวเนี้ย เขาแกก็ไม่ให้สร้างเพราะมันเป็นที่ดินแกวันเนี้ยตรงเนี้ยฮะเป็นที่พปทห้าหมดเลยมีที่ดินของแกอยู่แปลงเดียวสักห้าสิบไร่แต่แกได้โฉนดอยู่คนเดียว แล้วแกก็ไม่อยากให้สร้างพอแกไม่ยอมให้สร้างปั๊บแกก็ดันให้มาสร้างตรงนี้ซึ่งมันได้น้ำน้อยกว่า ซึ่งท่านตอนแรกเลยนะฮะแกเสียสละสร้างตรงนี้ซะมันจะได้น้ำประมาณ หกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรมากกว่านี้สามเท่าแต่นั้นหกร้อยล้านเนี่ยมันจะเอาไปทำนาได้ประมาณสามแสนไร่ผมจะทำไร่ละสองพันคิวต่อปลอกต่อต่อหนึ่งฤดูการเพาะปลูกดังนั้นไอ้สองพันเขาก็มีสเปคว่าแต่เดิมญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบเขาก็ไปเลยไปทำไอ้พื้นที่ชลประทานได้เกือบสามแสนไร่แต่พอมันเกิดการชิป อ่างเนี่ยมาไว้ตรงเนี้ย ไอ้พื้นที่ชลประทานมันก็เท่าเดิมเพราะถ้าเกิดเป็นลดพื้นที่ชลประทานมันก็ไม่คุ้ม
จะถามหนึ่งครับแล้วอย่างนี้นี่พอนักการเมืองคนนี้เขาไม่มีอำนาจแล้วเนี่ยก็สามารถชิปกลับมาตรงนี้ได้ไหม
ลูกพอพอเขาอยู่นะพอเขาไปอยู่ปุ๊บ
ลูกเขาอยู่
ลูกก็
เขาก็เอาชาวบ้านเนี่ยที่เกิดจากเป็นคนงานตัดไม้จากทางภาคอีสานจากอะไรเขาไปอยู่เต็มตอนนี้มี สองพันหกร้อย ครอบครัวใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
ตำบลขึ้นมา
ครับกลายเป็นตำบลที่ตำบลตลิ่งตำบลตำบลแม่เล่ซึ่งวันนี้ถามว่าให้เราให้เราไปสนับสนุนให้เขาย้ายคนออกปัญหาทางสังคมมันก็
เยอะ
มันก็สูงเราก็ไม่ควรไปคิดอย่างนั้นเท่าไหร่นะแต่ว่าปัญหาคือมันน้ำมันไม่พอคือโดยกายภาพพอมันเกิดมันหลุดไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย น้ำน้ำมันก็ไม่น่าจะพอในการทำนาตามตามแบบของมันนี้ฮะคือคือนักการเมืองเขาไม่หมดอำนาจครับวันนี้ลูกชายเขาอายุหกสิบกว่าแล้วเล่นการเมืองอยู่แล้วเข้าใจว่าหลานปู่ก็ เล่นการเมืองอยู่ด้วยถ้าเกิดเข้าไปที่นครสวรรค์ก็จะเห็น แล้วถึงไม่มีนักการเมืองวันนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะทุกพรรคครับเอาหมดเพราะว่า ไม่ใช่ใช้เงินเขาตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่แต่ละพรรคเพราะว่าเขาเขาแย่งกันหาเสียงสสสุชาติอันนี้เปิดเผยได้เพราะเขาติดติดป้ายอยู่ทั่วนครสวรรค์ก็อ้างอ้างตัวว่าทั้งทั้งที่ว่ามันเป็นสสสมัยแรกก็อ้างตัวว่าฉันเนี่ยเป็นคนไปขออนุมัติงบมาจากยิ่งลักษณ์ ทั้งป่าตะวันตกที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวเขื่อนเก็บไว้กับน้ำที่ท่วมภาคกลางแต่ว่าอย่าลืมนะครม.อนุมัติงบเมื่อวันที่สิบเมษายนเนี่ยอนุมัติงบแก้น้ำท่วมภาคกลางนะครับ ไม่ได้อนุมัติงบภัยแล้งที่ไปช่วยลาดยาวนะ ดังนั้นมันมันก็ ไม่น่าจะแก้น้ำท่วมได้เพราะว่าน้ำสายอื่นที่มันลงมาหาพื้นที่ราบน้ำท่วมถึงเนี่ยมันไม่ได้มาจากแม่วงสายเดียวมันมีเส้นแดงๆเนี่ยสารพัดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วก็เวลาที่เขาเอาม็อบมาหนุนเนี่ยเขาก็เอามาตั้งแต่กำแพงเพชรมายังอุทัยธานีที่สว่างอารมณ์แล้วก็เอามาจากอำเภอเมืองนครสวรรค์แต่จริงๆแล้วตัวกำแพงเพชรเนี่ยอยู่มีมีพื้นที่อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้น้ำในฤดู ฝนไม่ใช่ฤดูแล้งนะสว่างอารมณ์ยิ่งใหญ่เลยนะยิ่งก็ได้น้ำในฤดูฤดูฝนเหมือนกันซึ่งน้ำก็ท่วมอยู่แล้ว ขานุนี่น่าจะได้น้ำฤดูแล้งได้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่คนทั้งอำเภอขานุก็บอกว่า เขื่อนแม่วงเนี่ยดี เราน่าจะได้คนที่นอกเขตชลประทานที่ทับทันก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีเขื่อนน่าจะดีนะ คนที่ลงไปถึงอุทัยธานีก็บอกเออถ้ามีเขื่อนแม่วงซึ่งไม่เคยไปแม่วงเลยอยู่ไกลลิบเลยก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีเขื่อนมันจะดีนะ แต่จริงๆแล้วมัน วันนี้น้ำมันหมดตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วครับมันไม่มีน้ำแล้วเพราะว่าโดยตัวโปรเจกต์ของมันเนี่ยนะฮะ เขาใน อี เอ เขาบอกเลยว่าบริเวณแม่เล่เนี่ยจะสามารถแก้ไขน้ำท่วมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้กรมชลประทานเนี่ยไปประชาสัมพันธ์หมู่บ้านที่อยู่ใต้ลงมาที่บอกว่าน้ำจะไม่ท่วมเนี่ยว่าเขื่อนแม่วงสามารถจะแก้น้ำท่วมได้ ระดับหนึ่งเท่านั้น ใน อี เอ เขาเองนะฮะ เขาบอกอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเขาเองก็ยอมรับนะฮะว่ามันแก้น้ำท่วมไม่ได้ ส่วนภัยแล้งนะครับภัยแล้งเนี่ยพอไปเปิดใน อี เอ ก็บอกว่าเขาพบว่าเขาจะส่งมาที่สามฝายหนึ่งสองสาม นะครับสามฝายเนี่ยนี่คือพื้นที่ทั้งหมดสามแสนไร่ เรานับดูในหน้าแล้งที่ทุกคนต้องการน้ำเนี่ยน้ำมันจะมาแค่ประมาณหนึ่งในสามแค่นั้นนะฮะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันก็จะประมาณสองตำบล ซึ่งผมบอกเขาน่าจะหาโครงการอื่นที่ ที่มันถูกกว่านี้ไหมอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันก็ได้นิดเดียวแล้วก็งบส่วนใหญ่หมื่นสามพันล้านเนี่ยหมื่นล้านมันจะเป็นไอ้คลองชลประทานนะฮะมันไม่ได้เป็นเขื่อนตัวเขื่อนไม่กี่พันล้าน แล้วเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้ประโยชน์นะครับตอนนี้ก็เป็นที่นักการเมืองด้วยนะฮะคนที่ผมบอกเนี่ยเขาก็ทำเรื่องไอ้ ชลประทานระบบท่อลงมาปลายท่ออยู่ตรงที่เขาเป๊ะเลย แต่ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ว่าได้อีกประมาณหมื่นไร่นะครับก็ก็ได้ ก็ได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็กลัวว่าน้ำมันจะไม่พอนะฮะ ที่ทับเสลาที่อยู่ใต้ลงมานะครับอยู่ตรงนี้เขื่อนทับเสลาเนี่ยแต่เดิมไม่คิดว่าน้ำมันจะไปได้เป็นเป็นแสนไร่เหมือนกันปรากฏว่าไปไปมาทุกวันนี้จากคิดว่าน้ำได้ร้อยกว่าล้านก็ได้สี่สิบล้านทุกปีแล้วก็ แล้วก็มันก็จะอยู่แค่หมู่บ้านอยู่ สองสามหมู่บ้านเอง ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับมันก็เป็นหลักฐานเชิงมาจากว่าน้ำมันไม่มันไม่คุ้มนะครับแล้วก็ เนี่ยอย่างไอ้ตัวสีฟ้าๆที่ผมมองเป็นคลองชลประทานทั้งหมดเนี่ยนะครับ เนี่ยชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าต้องเวนคืนเพราะว่าเขาก็นึกว่าเป็นคลองเล็กๆความจริงไม่เล็กครับ ตัวคลองชลประทานนี่สิบสามสิบสิบนี่คือห้าสิบเมตรนะฮะห้าสิบคูณสามสิบกว่านี่ก็ไล่นะดังนั้นถ้าคลองมันพาดผ่านบ้านใครที่มีที่สองสามไร่เนี่ยก็
อืม
หมดตัวเหมือนกัน นะครับแต่ตัวเนี้ยใน อี เอ เขาบอกว่าชาวบ้านก็ยินดีที่จะเสียสละเสียสละไม่ได้นะฮะมันหมดตัว นะครับมันเยอะแล้วก็ต้องเวนคืน
นี่เอเอ็ม บอกว่าชาวบ้านเสียสละ
เอ่อเขาก็นั่นนะครับแล้วก็จะมีงบเวนคืนอยู่พอสมควรอันนี้ผมเข้าไปดูในพื้นที่เนี่ยในหลายๆชุมชนเขาก็ทำนาได้สามครั้งอย่างบ้านเนี่ยฮะเจอบ้านลุงกลุ่นบ้านหนึ่งแกสูบน้ำใต้ดินน้ำแม่วงเนี่ยไหลผ่านหลังบ้านแกแกไม่ใช้เลยแกสูบน้ำบ่อตื้นขึ้นมาแล้วก็ลายเข้านาเลี้ยงปลาโดยแกมีรายได้ประมาณเดือนละสามหมื่นกว่าบาทเดือนละนะฮะต่อครอบครัว โดยไม่พึ่งน้ำแม่วงเลยถามว่าแกเอาเขื่อนไหมบอกเอาอะไรมาก็ดีกว่าไม่ได้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยชุมชนชาวนาเขาก็เขาก็สามารถจัดการในระดับเขาได้ เขาแค่มี มีการเข้าไปจัดการนะฮะ หรืออย่างชุมชนใกล้ๆเนี่ยนะฮะเขามีภูเขาอยู่ใกล้ๆอยู่ลูกเขากั้นฝายแล้วมาทำเป็นบ่อพวงนะครับสามารถเอามาทำนาได้ทำประปาหมู่บ้านแล้วเอากองทุนประปามาทำเป็นกองทุนพัฒนาสวัสดิการอะไรสารพัดเลยชื่อชุมชนทานนิยม
อ๋อ
โดยไม่ต้องพึ่งอะไรจากรัฐเลย
แล้วฝ่ายนี้งบจากไหนฮะ
ฝ่ายก็งบอบตบ้างช่วยกันเองบ้างงบจากไอ้เนี่ยฮะ ซี เอส อาร์ ของที่ต่างๆบ้าง
อ่า
แล้วเขาคือเขาลุกขึ้นมาจัดการเนี่ยเขาก็มีน้ำโดยโดยไม่ไม่ต้องมีเขื่อนไม่ต้องมีอะไรเลย
อืม
นะครับเข้าไปลงไปอีกเนี่ยที่ตำบลหนองหลวงแถวสว่างอารมณ์นี่นี่อยู่ในเขื่อนชลประทานแต่เขาไม่รอเขาลงงบนะฮะมีอ่างเก็บน้ำสองแห่งพัฒนาพวกบ่อ บาดาลบ่อตื้นปรากฏว่าผมลองคำนวณแล้วเนี่ย น้ำที่นาเขามีประมาณหมื่นสองพันกว่าไร่เนี่ยถ้าเขาทำอย่างเงี้ยคือเอางบท้องถิ่นไปลงในระดับตำบล น้ำพอ
เออ
คือเขาไม่รอไงแต่ว่าไอ้ความคิดใหญ่ๆก็คือสสก็บอกเออเขาจะทำทำเขื่อนขนาดคือมาเพื่อจะ
การจัดการ
เออนะครับดังนั้นเนี่ยถึงถึงไม่สร้างเขื่อนเนี่ยมันมีวิธีอื่นเยอะแยะที่จะที่จะจัดการเพียงแต่ว่าเราจะทำ เราจะเลือกหรือเปล่านะส่วนใหญ่ก็คนคนก็จะไม่เลือกเพราะว่า ผลประโยชน์หรือเพราะว่าความเชื่อมันมันมันเป็นมันก็ว่ากันอย่างนั้นอยู่คราวนี้ไอ้ตัวตัวเขื่อนเนี่ยมันมีประโยชน์อันหนึ่งก็คือเวลาที่ น้ำมันจะท่วมภาคกลางเนี่ยเขาจะสามารถเอาไว้ control น้ำได้นะครับเอาไว้ดูว่า เอาไว้ดูว่าน้ำมันมากี่ลูกบาศก์เมตรที่เวลาคุณ ดรเสรีอะไรแกชอบมาพูดเนี่ยว่ากี่ล้านลูกบาศก์เมตรเขาต้องมีเครื่องมือในการตรวจวัดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่า พอน้ำมันไหลลงมาถึงใต้ภูเขาลูกนี้ครับมีเขื่อนใหญ่อยู่เขื่อนหนึ่งชื่อเขื่อนบางรอมันก็สามารถทำหน้าที่ในการ control น้ำคือพอน้ำมันเยอะจริงน้ำก็ผ่านไหลผ่านเขื่อนอยู่แล้วแต่มันก็มีตัวตรวจวัดของมันตอนนี้เขื่อนบางรอก็ที่อยู่ด้านใต้ก่อนลงสแกกรังมันก็เสร็จหมดแล้ว แล้วเมื่อเรายิ่งดูไปเนี่ยเราก็เห็นว่า เขื่อนมีประโยชน์ไหมมี แต่ว่าหาทางเก็บเสือไว้ได้ไหมหาทางอื่นที่อย่างที่ผมว่าตั้งแต่ทำระดับชุมชนระดับบุคคลก็ก็หาน้ำได้แล้วระดับชุมชนก็ได้ใช่ไหมฮะระดับ อบตก็ก็แก้ไขปัญหาได้ถ้าจะทำถ้าเกิดเราไม่คิดว่ารัฐจะต้องมาทำเป็นระบบใหญ่ แต่ถ้าไม่ใช่พื้นที่สำคัญที่มันมี มีศักยภาพของการรักสัตว์ป่า เราก็คงไม่ไปยุ่งเลยใช่ไหมฮะ เราก็ไม่ยุ่งเขาอยากจะทำที่ไหนก็ทำไปเถอะ
นกอยู่ที่
เออนกนกอยู่ก็ยุ่งไม่ใช่ครับหมายความว่าถ้ามันเป็นพื้นที่สมมติเขาจะเอาตรงเนี้ยแล้วเขายอมเวนคืน คนนะฮะก็ถ้าเกิดคนเขายินยอมเขาไม่ใช่คนท้องถิ่นเพิ่งย้ายมาอยู่แค่สิบกว่าปีเอง สิบยี่สิบปีที่ผ่านมานี่เอง เจเนอเรชันเดียวคือ ถ้าคนเขายินยอมมันก็โอเคอะฮะ คืออาจารย์ปริญญาสมัยที่แกเป็นกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเคยเสนอว่า คุณลองไปถามคนลาดยาวซิที่จะได้น้ำจากเขื่อนตัวตัวนี้ถ้าสร้างตัวนี้คุณเอาคนสองพันครอบครัวเนี่ยไปอยู่ด้วยได้ไหม แล้วก็จัดสรรที่ให้แล้วก็ถ้าเกิดเอาสามารถเอาคนตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ด้วย คุณก็จะได้น้ำแล้วก็มีที่ทำกินที่มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเพราะถ้าสร้างเขื่อนตรงนี้น้ำมันเยอะมาก แล้วไม่มีใครเสียคือตรงนี้ยอมเสียประโยชน์นิดหน่อยแต่ว่าต้องมีรัฐเข้ามาจัดการโดยเอาคนตรงนี้เข้าไป กรมชลเขาก็ไปถามว่าใครยินดีเสียสละให้คนตรงนี้มาอยู่ด้วยบ้างก็ไม่มีใครยอมเสียครับ ดังนั้นมันก็คือปัญหาคือมันไม่มีใครเสียสละทุกคนก็บอกว่าพอไปถามคนลาดยาวคุณจะเอาน้ำไหมถ้าเป็นบ้านเราเราก็เอา ก็ต้องเอาอยู่แล้วครับกรมชลจะมาทำให้สสท่านสสอุตส่าห์จะ อย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้องมันก็ต้องเอาเป็นบ้านเราเราก็เอา